คุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมเนี่ยมี skill ทางด้านศิลปะแค่ไหน เย็บปักถักร้อย ผมได้หมด ก็เลยรู้สึกว่าเก็บไว้ก็ก็เท่านั้น จริงๆเสียดายนะ เพราะว่าแพงมากเหมือนกัน
โอเค
เอาไป
นี่คือเสื้อทั้งหมด
ไปครับ นี่คือเสื้อทั้งหมด เราจะไปตัดเย็บ
เสื้อตัวตั้งสองสามพันแล้วก็ไปทำก็จะไปตัดให้คนได้ตั้งหลายคน
จะซื้อใหม่ให้เขา ไม่ต้องขนาดนั้นเลยเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวสวัสดีครับ กล้องแบบนี้หน่อยดิครับ เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออก
อ๋ออ๋อ
อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้เฮ้ยเร็วไปเฮีย
อ๋อโทษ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 
เนิบเนิบพอเนิบเนิบพอเมื่อเช้าเพิ่งได้ข่าวดีครับผม
โอเค
เพราะว่าก็ดูฟุตบอลมาแล้วก็เชลซีเพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
อืม
ไงล่ะ
ในรอบกี่ปีครับเนี่ย
ในรอบประมาณสิบปีได้ครับ เพราะว่าครั้งล่าสุดที่ดูเนี่ย
ฟุกหรือเปล่าฮะนัดล่าสุด
ก็ ที่ได้ที่ได้แชมป์เนี่ยคือโอ้ไม่ฟลุกไม่ฟลุกคือผมเนี่ยดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาสามนัดเนี่ยนะที่เป็นนัดชิงของเชลซีเนี่ยครั้งแรกที่เจอแมนยูใส่เสื้อใหม่ด้วย คือเปิดทรงมาดีมากแบบเอ้ยรู้สึกว่ามีเกมแล้วก็โดนโดนยิงไปก่อนลูกแรก แต่ว่าแลมพาร์ดตีเสมอได้ เสร็จปุ๊บพอโดนจุดโดนจุดโทษปุ๊บจอห์นเทอร์รี่ลื่นแป้วไปครั้งแรก หลังจากนั้นมาปี สองพันสิบเอ็ด รู้สึกว่าปีนี้มีลุ้นเพราะว่าทีมดีด็อกบงด็อกบาร์กำลัง top form แต่
เดี๋ยวนี้มันเล่าข่าวบอลแล้วครับหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ไอ้พูดไปก่อนพูดเปิดคลิปไงบอกว่า
อ๋อฮะ อ๋อเกินก่อน
รอบที่สอง หลับ
หมายถึงนักเตะหลับ
กูเนี่ยหลับไม่จบครึ่งแรกเลย
อ๋อ
ก็แบบได้แชมป์แต่กูไม่ได้ดูไง ไม่ได้ดูสด feel ไม่ได้พอเมื่อวานเมื่อคืนแล้วนั่งดูได้แชมป์มาวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจ
อ่า
ซึ่งก็เป็นที่มาของสิ่งที่เราอยากจะทำในวันนี้ก็คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่มีเสื้อบอลเยอะมากครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีหลายตัวที่ผมชอบมากตอนเด็กๆแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วใส่ไม่ได้ ทีนี้ก็เลยคิดว่าแบบคันเราจะขายเลยเราจะให้คนอื่นมันก็ไม่อยากไง เพราะว่า
ผมทรงจ
เออมันเป็นเสื้อที่แบบบางอันเราได้มาด้วยบางอย่างเราไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนให้มาซึ่งเราแบบเราดีใจกับมันมากเราก็เลยแบบก็เดี๋ยววันนี้ก็จะขุดเสื้อตอนเด็กๆเก่าๆเสื้อบอลแล้วพวกเนี้ยเอามาทำใหม่คุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมเนี่ยมี skill ทางด้านศิลปะแค่ไหน เย็บปักถักร้อยผมได้หมด เดี๋ยววันนี้มาโชว์ให้ดูนะครับผมว่าเสื้อที่ออกมาเป็นไง แล้วเราไปใส่ไปเล่นกีฬาด้วยวันนี้ไปเราไปดูกัน อ่า นี่เป็นตู้เสื้อผ้าผมนะครับ เพิ่งโละบางส่วนออกไปเนี่ยมาดูเสื้อกีฬาอยู่ช่องนี้ ตัวแรกเลย นี่เป็นตัวที่ผมแบบชอบมากนะ
ำนี่เสื้อผู้หญิงไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ จริงๆผมว่ามันเป็นเสื้อเด็กเว้ย
เสื้อแม่หรือเปล่าตอนนี้ผมว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ อันนี้นะครับเป็นเสื้อเอ่อที่ผมได้มาตอนผมไปเข้าแคมป์ฟุตบอล คือตอนเด็กๆเตะเตะบอลใหม่ๆใช่ป่ะ
คุณนี่นักเตะเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ผมไปตอนนั้นป หก ก็อยากเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ย มันก็จะมี training camp ทุกอาทิตย์ วันเสาร์หรืออาทิตย์ไม่รู้อะวันหยุดอย่างเงี้ย ที่สนามชื่อบิ๊กวันที่ตรงลาดพร้าว
อ่า
เขาจะมีพวกโค้ชเก่งๆมาสอน พวกโค้ชทีมชาติอะไรเงี้ย ทีมชาติเก่าอะไรเงี้ยเขามาสอนให้ฟรี เขาให้ทำ challenge อะไรสักอย่างเลี้ยงบอลหรือยิงประตูหรือยิงจุดโทษสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วผมก็ได้มา
คุณก็เลยซื้อต่ออีกคนที่ได้มา
ฮะฮะฮะไม่ได้ซื้อต่อผมผมไม่ผมทำได้เองคุณได้ดูถูกเป็นเสื้อเสื้อฟุตบอลที่ได้มาด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรางวัลของเราอะ
อ๋อคุณทำได้เอง อ๋อ ภูมิใจ อ่า
นึกออกป่ะมันเราอาจไม่เชียร์ทีมนี้แต่มันเฮ้ยเราได้มาเพราะว่าเราทำมันแบบอะไรบางอย่างแล้วเราได้รางวัลเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวหลักตัวหนึ่งที่เอามาทำอันนี้ตัวแรกนอริชซิตี้
ตัวแรกโอเค
อันนี้เนี่ยคุณจำได้ใช่ไหม
คุ้นๆอยู่ครับ
อันนี้เป็นเสื้อบราซิลอันเนี้ยคือจำได้เลยว่าเป็นทีมที่ไปเตะกับคุณครูครูเอใช่ครูสอนดนตรีตอนนั้นที่ที่สมัยโรงเรียนเงี้ยครับผมแล้วก็เขาก็ทำทีมเตะบอลกันผมไม่รู้ว่าทำไมคนถึงต้องคิดว่าแบบชื่อเก้าแล้วอยากใส่เบอร์เก้าอะไรเงี้ยผมไม่ได้ชอบเบอร์นี้เลยมันเป็นเบอร์ที่ไม่สวยอะสำหรับผมนะ
ที่โรงเรียนอ่า อืม ก็กลับได้เอาดิไม่ได้หกแล้วเนี่ย
เป็นเลขหกเหรอ
เออ
แล้วผมใส่ไง
นี่ใส่เป็นกางเกงเอาไง
ใส่กางเกงเอาเนี่ยเหรอ
เออ เนี่ย
ว่าหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะมาทำก็เป็นความทรงจำดีๆเตะบอลตอนมัธยมจ้ะเฮ้ยคุณจำตัวนี้ได้
จำได้โอ้โหสบาร์
อันนี้คือเสื้อทีมบาสโรงเรียนฮะ
คลาสสิกนะตัวเนี้ย
นี่คลาสสิกมากนะฮะ
คุณบอกคุณไม่ชอบเบอร์เก้าแต่คุณเบอร์เก้าทุกตัวแล้วตอนเนี้ยแล้วคุณมางี้เฉย
เอาละฮะนี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วเป็นเสื้อบาสที่มีสองตัวอันนี้คือ Chicago Bulls D Rose จากอเมริ
นี่ของแท้ด้วย
จากอเมริกาเลยของแท้เลยแต่ว่าด้วยความที่มันตัวเล็กครับผมใส่ไม่ได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเก็บไว้ก็ก็เท่านั้นจริงๆเสียดายนะเพราะว่าแพงมากเหมือนกัน
โอ้โห
Denver Nuggets ฮะอันนี้เป็นคาเมโลแอนโทนี
อ๋อแอนโทนี
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราทำวันนี้โอเคครบแล้ว
โอเค
เอาไป
นี่คือเสื้อทั้งหมด
ไปครับนี่คือเสื้อทั้งหมด เราจะไปตัดเย็บดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
เสื้อตัวตั้งสองสามพันแล้วก็ไปทำก็จะไปตัด
เฮ้ยเอามาเฮ้ยไปเอาเสื้อแม่มาแลกไปไปเอาเสื้อแม่มาแลกอ่ะ
เสื้อกีฬาแม่มัน
เอาเสื้อแม่นะ
เอาเสื้อแม่มามีมีไหมอ่ะมีไหม
อ่ะ
อ่า
เอาลูกไม้ไหมเออเอาป่ะ
เอาอะไรนะ
เออ
คือจะทำเสื้อกีฬาแล้วนี่
อ้าวก็ก็ก็
ฮะ
ดีไซน์ใหม่ไม่ใช่หรอ
โอ้โหไม่เกี่ยวก็ขาดแล้ว เอาไป ไม่ต้องขนาดนั้นแหละจะมาขาด ขอสีแดงตัวเดียวได้ไหมอ่ะสีแดงตัวเดียวมันจะได้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
colorful หน่อยอ่ะ
อ้าว นะหน้าหลังนะ
ฮัลโหล one two three ฮัลโหล one two three ฮัลโหล one two three ตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรเหรอ
คุณใช้ โอ้โห ปากการุ่นใหม่นี่มาโอ้โห
เออแล้วก็กลับมาดูที่เสื้อของเรานะฮะ เราจะเลือกว่าเราจะเอาตรงไหนไว้เป็น part ไหนนะฮะอ่าให้เห็นแบบให้เห็นปัดปาดเห็นปัดปาดไม่ต้องเห็นเต็มๆอะไรเงี้ยแปะในส่วนที่เด่นของเสื้อนะฮะกูทำไม่เป็นว่ะเดี๋ยวก่อนคือเสื้อที่เท่สำหรับผมเนี่ยมันต้องไล่ไล่ไล่เฉดสี จากแบบเข้มไปหาอ่อนหรืออะไรเงี้ยลองระบายมาก่อนเดี๋ยวจะรู้นี่ฮะ การออกแบบเสร็จสิ้นฮะ นี่ฮะนี่คือเสื้อที่เราจะทำ เริ่มกันเลยไหมฮะ
นี่คือการที่เอาแบบใน iPad เนี่ยมาดูดูไปดูมานี่ถ้าคุณยืนอย่างนี้เหมือนผ้าคีริ้ว
Non più tra i farfalloni amoroso, Notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo.
I want something just like this da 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 หลังจากที่เราเชื่อมสองตัวแรกเสร็จนะครับผม แต่ก็ตัวที่สามก็คือสีน้ำเงิน เราจะเอาส่วนแขนของมันมาต่อแขนอีกฝั่งก่อนนะครับ เพราะว่าเสื้อของเราเป็นเสื้อแขนกุด มันต้องมีสองแขนนะฮะ
เบื้องหลังคนเย็บครับ
นี่ เออเก่งมากก้อย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยก็ เสื้อที่ผมคราฟขึ้นมา เสร็จแล้วฮะ ดูตัวเปล่าๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูฮะ Not bad ฮะ ได้อยู่นะเว้ย
หันหลังดิ
นี่ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมา custom ได้นะครับผม ทักมาเลยฮะในคอมเมนต์ว่าใครอยากได้หรือว่ามีเสื้ออยู่อยากที่จะให้ผมมาได้ทำ craft งานให้เนี่ยก็ได้นะฮะ เพราะตอนนี้ผมทำเสื้อที่บ้านไม่น่าได้แล้วฮะ ที่บ้านด่าครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง Kao Jirayu เรามณีนะฮะ Kao Jirayu เฉยๆเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกัน นะ อยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากมีอะไรสนุกๆก็แนะนำกันได้นะครับผม ทีนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะช่วงนี้ดูแลสุขภาพ แล้วก็ หมั่นแปรงฟันเอ้ยไม่ใช่ล้างมือโทษทีฮะแล้วก็ดูแล สุขภาพให้ปลอดจากโควิดนะครับ แล้วก็สิ่งไม่ดีต่างๆ ขอให้ผ่านไป ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆนะครับผม มีความสุขมากๆครับผม ย่อขอไปเล่นบาสก่อนนะฮะ